การวิ่งเป็นกีฬาที่ดูเหมือนจะต้องใช้อุปกรณ์น้อยชิ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรองเท้าวิ่งที่เหมาะสม เพราะรองเท้าวิ่งไม่เพียงแต่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยปกป้องเท้าของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวรองรับแรงกระแทกจากการวิ่งที่มีผลต่อข้อเท้า หัวเข่า และกระดูกสันหลัง ดังนั้นวันนี้มาดูกันว่าทำไมควรเปลี่ยนรองเท้าวิ่งบ่อยๆ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนรองเท้าวิ่งบ่อยๆ มีดังนี้ 1. พื้นรองเท้าเสื่อมสภาพ การวิ่งทำให้วัสดุกันกระแทกถูกบีบอัดและเสื่อมคุณภาพ ลดประสิทธิภาพของการดูดซับแรง 2. รูปทรงรองเท้าผิดเพี้ยน การใช้งานต่อเนื่องทำให้รองเท้าเสียรูปทรง ส่งผลต่อการรองรับเท้าและท่าทางการวิ่ง 3. ความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ รองเท้าที่เสื่อมสภาพเพิ่มโอกาสบาดเจ็บที่ข้อเท้า เข่าและหลังครับ และ 4. ประสิทธิภาพการวิ่งลดลง รองเท้าที่เก่าจะทำให้ต้องใช้พลังงานในการวิ่งมากขึ้น ส่งผลต่อสมรรถนะโดยรวมครับ ส่วนวิธีดูแลรองเท้าวิ่งให้ใช้ได้นานขึ้นคือ ควรใช้รองเท้าวิ่งให้เหมาะกับกิจกรรม เช่น แยกคู่ที่ใช้สำหรับวิ่งบนถนนกับการวิ่งบนทางวิบากครับ และควรเก็บรองเท้าไว้ในที่แห้ง และไม่ตากแดดจัดครับ ดังนั้นการเปลี่ยนรองเท้าวิ่งไม่ใช่เรื่องที่ฟุ่มเฟือย แต่ยังเกี่ยวข้องกับการป้องกันการบาดเจ็บ และการรักษาสุขภาพในระยะยาวอีกด้วยครับ และหากใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ